รมณ์เกิดขึ้น อารมณ์ที่พอใจและอารมณ์ที่ไม่พอใจ เกิดขึ้นวูบขึ้นมาพอใจ นี่คือภาวะรูปเกิดขึ้นใจที่ไม่รู้ว่ามันเกิดนั้นคือนาม นั่นแหละรูปนามเกิดขึ้นดับเกิดดับ อารมณ์เกิดอารมณ์ดับ อารมณ์ที่เกิดอารมณ์ที่ดับ นั่นคือเห็นการเกิดการดับของอารมณ์และรูปนาม และขันธ์ห้าด้วย มันเกิดขึ้นอยู่มันก็ดับลงอยู่ขณะปัจจุบันนั้น หากเรากำหนดได้ต่อเนื่อง เห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่คงทนไม่คงที่อย่างเร็ว เหมือนสายฟ้าแลบแวบ อนิจจัง สมาธิมันแวบ มีความสุขมันเพิกถอยไปที่อื่น เอาระเบิดเข้ามาแทรก เช่นเดียวกัน เหมือนพยับแดดที่มันแวบๆที่เรานั่งรถอยู่บนท้องถนนมองไกลๆเหมือน ฝนตกเหมือนแดดมันร้อนไปเห็นแวบๆเหมือนนึกว่าฝนที่จริงคือพยับแดด นั่นคือภาวะของจิตที่มันรับปั๊บมันกลับไปเลย เพราะอารมณ์ของสมาธิยังไม่ตั้งมั่น เต็มที่ แต่มันเกิดพระไตรลักษณ์ แต่ถ้าสติสัมปชัญญะเรามั่น มันก็จะเห็นชัดเจนโอ้พระไตรลักษณ์เกิดอย่างนี้ ตั้งอย่างนี้ดับไปอย่างนี้ นั่นเห็นในอารมณ์ ที่ชอบใจและไม่ชอบใจจึงให้กำหนดภาวนา ตามดูตามรู้อารมณ์ที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ทั้งสองอารมณ์ก็ต้องกำหนด ก็ต้องรู้ให้เท่าทัน ตามความเป็นจริงในขณะปัจจุบันอารมณ์นั้นๆทันที ภาวะตรงนี้แหละจึงทำให้เกิดภาวะ ที่เข้าไปดูรู้เห็นรูปและนาม ที่มันเกิดมันดับแห่งพระไตรลักษณ์ เกิดอุทยพยญาณ อุพยพยญาณ มันเกิดขึ้น อย่างฉับไว เปลี่ยน อย่างไม่รู้ตัว เปลี่ยนอย่างไม่รู้ตัวปัญญาญาณที่ต้องหยั่งเข้าไปรู้ เข้าไปรู้ในสภาวะอารมณ์ที่คลึงเคล้าเข้าไปแนบสนิท แนบแน่นท้องพองท้องยุบ แนบสนิทท้องพองท้องยุบมีร้อนมีแข็งมีอุ่น มีเย็นมีหนาว เย็นร้อนอ่อนแข็งมีอยู่ในท้องพองท้องยุบ ขณะที่ยุบขณะที่พองมีเย็นร้อนอ่อนแข็งอยู่ตรงนั้น นั่นคือการเห็นเข้าไปถึงที่ ของภาวะ หรือลมหายใจเข้าไปเรารู้เห็นลมหายใจว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งนุ่มนวลหนักเบาหยาบ รู้ตรงนั้นให้ถึงแต่ นั่นคือการเข้าไปสู่อุพยพยญาณด้วย ที่มันต่อเนื่องกัน จากสมณสนญาณ เข้าไปตรงนั้น ตัวญาณที่จะดำริดำเนินไปสู่ความเป็นจริง เห็นสัจจะปรากฏขึ้น เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้น แล้วดับวูบ เหมือนแสงไฟที่มันสว่างดับวูบลงไปโดยไม่มีปลีมีขุย กลับหัวกลับหางกลับหัวกลับตัวกลับหางหมดทีเดียวทั้งหมด ไม่เหลือ หมดแรงเลยนั่นคือภาวะอุพยพยญาณ ที่มันเชื่อมต่อเนื่องระหว่างสมณญาณหรือการเห็นพระไตรลักษณ์ บางทีมันสติเราลอยนิ่งเฉย เฉยเลย ทื่ออยู่นั่นแหละ นั่นภาวะที่เรารู้ไม่ทัน จิตมันดำเนินไปไม่ตามอารมณ์ ที่เป็นไปโดยธรรมชาติ เมื่อมันไม่เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างนั้นแหละ เราก็จะฝืน เหนื่อยหน่าย หงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เป็นลำดับมา ภาวะเหล่านี้มันก็เห็นแต่โทษ เราเห็นแต่โทษ เห็นฝ่ายเดียว ไม่เห็นทั้งสองฝ่ายทั้งเหตุและผล ไม่เห็นต้น บางทีเห็นต้น แต่ไม่เห็นปลายไม่เห็นกลาง บางทีเห็นกลางไม่เห็นต้นไม่เห็นปลาย ในสภาวะจิตที่ดำเนินไปอยู่ จึงเป็นทุกข์ จึงเป็นทุกข์ ว่าชีวิตนี้มันเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่ามองดูย้อนข้างหลังอดีต ก็ไม่มีความแน่นอน มั่นคง หาจุดยืนไม่ได้ มาดูปัจจุบัน ก็ยังคลอนแคลนอยู่ ไม่มีความมั่น มองดูอนาคตข้างหน้าก็ไกลเหลือเกิน ไม่เห็นฝั่ง ภาวะเช่นนี้เกิดขึ้น หากโยคี ปล่อยสติให้เลื่อนลอย ให้สติมันเหม่อลอยอยู่ ก็จะตกในภาวะอารมณ์เหล่านี้ แต่ถ้ามีสติมันรู้เท่าทันต่ออาการที่เกิดของอารมณ์ทั้งปวง ก็จะสามารถ เข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็น ตามความเป็นจริงนั้นๆได้ และ เราจะไม่ถูกล็อกไว้ ถูกล็อกปิดประตูไว้ให้อยู่ตรงนี้นะ แต่อารมณ์มันไปแล้ว เมื่ออารมณ์ของจิตมันดำเนินไปอยู่ ในสภาวะใดก็ตาม แต่ตัวภาวะจิตของเราไม่ยอมตามหรือความรู้สึกไม่ยอมตามอารมณ์ไปดูอารมณ์ มันก็จะแย้งกันชักเขย่อกัน ภาวะนั้นแหละมันจึงค้างอยู่ รู้สึกว่าโอ้ ทำไม มันไม่เป็นดังที่คิด ทำไมมันไม่เป็นดังที่ต้องการ ทำไมไม่เป็นดังเมื่อวาน นั่นมันแปรปรวนกลับมาเห็นพระไตรลักษณ์อีกรอบหนึ่ง ให้ชัดเจนแต่เรา ไม่มองไม่เห็นไม่ตาม มันก็จะขัดแย้งดึงเราไว้บล็อกเราไว้เลย จิตก็จะไม่ไหลไปตามความเป็นจริง มันจะฝืนแล้วมันจะหนัก แล้วก็ไม่เห็นพระไตรลักษณ์ที่แท้ เห็นแต่พระไตรลักษณ์นอกๆแต่พระไตรลักษณ์ที่เกิดขึ้นกับสภาวะไม่เห็น พอไม่เห็นมันก็เปลี่ยนทิศทางละคราวนี้ ลังเลสงสัยก็จะเพิ่มขึ้นตามมาแต่ถ้าเห็นแล้วมันก็จะปล่อยไป นั่งดูมันได้ ดูมันได้ยิ้มเยาะเย้ยมันได้ เห็นความปรากฏ เห็นสิ่งที่ปรากฏเห็นสิ่งที่ตั้งอยู่เห็นสิ่งที่ดับอันเป็นอารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบได้ โดยที่เราเป็นอุเบกขาลม อยู่ภาวะจิต อย่างไรก็ได้ นั่นแหละท่านว่ามันก็เข้าสู่ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ พอภาวะจิตมันเห็น มันจะอ่อนผ่อนตามจังหวะอารมณ์อาการ มันจะไม่แข็งทื่อ ไม่ไปคัดง้างกับอารมณ์ ถ้ามันไปคัดง้างกับอารมณ์มันก็จะทุกข์ จะทรมาน ไม่ฝืน ปฏิปทามันก็จะปรับเปลี่ยนตามจังหวะ อารมณ์ที่อ่อนอารมณ์ที่หนักอารมณ์ที่ลึกอารมณ์ที่เบา อารมณ์ที่หนักมันก็จะผ่อนเบาลงค่อยๆถอยออกมา เรียกว่าเทคนิคทางจิตทางอารมณ์ เห็นสภาวะชัดเจน เกิดขึ้น เมื่อสภาวะชัดเจนเกิดขึ้น สิ่งที่กำหนดเกิดขึ้นอีกรอบภาวะอุพยพยญาณก็จะเห็นขึ้นตามมาอีก ในอารมณ์เดียว เป็นอารมณ์เดียว ไม่แยกสองทางในขั้นนี้ มันจะโอนอ่อนผ่อนตามอารมณ์ จนวูบวาบไปถึงอนุโลมิกญาณ อนุโลมถึงอารมณ์หนักอารมณ์เบาถึงญาณอ่อนญาณแก่ญาณที่ผ่านมา ปรับตนเองปรับกายปรับจิตปล่อย ไม่ฝืน ปล่อยตามอารมณ์ตามสิ่งที่เป็นจริง นั่นแหละ เห็นสิ่งที่เป็นจริงเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะ จนไปสู่สัจจามิโลมิกญาณ เห็นความเป็นจริงเห็นอริยสัจสี่ เห็นสุขเห็นทุกข์ ชัดเจน เห็นอะไรว่าเป็นทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เห็นอะไรว่าเป็นเหตุที่จะต้องหาวิธีที่ทุกข์มันจะดับ เห็นเส้นทางวิธีการที่จะ ให้ทุกข์มันสิ้นลง จบลง ในภาวะปฏิปทาญาณะ อันปัญญา ที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่บริสุทธิ์ คือตัวปัญญาที่วิสุทธิ ปฏิปทาญาณวิสุทธิ แห่งการดำเนินจิต ดำเนินอารมณ์ สภาวะจิตสภาวะธรรมสภาวะอารมณ์และสภาวะกาย จะไหลเลื่อนลอยไปตามกัน ไหลเลื่อนลอยไปตามกัน ในทิศทางที่เป็นไปตามความเป็นจริง แห่งธรรมะของพระพุทธเจ้า ตรงนี้แหละ โยคีบุคคลต้องวางใจ วางใจคอยตามดูตามรู้อย่าละอย่าปล่อยอย่าเว้นอย่าว่าง แม้พักอยู่ก็ตาม อารมณ์ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆของเขา เราก็เป็นผู้เฝ้า คอยเฝ้าดูดูตามดูตามรู้ตามเห็น อุปมาเป็นเหมือนดังคนดูทีวี ทีวีเขาจะแสดงรูปแบบไหนอย่างไรก็ตาม เราเป็นแต่เพียงสักแต่ว่าผู้ดู ไม่เป็นผู้กำหนดบทละคร และไม่ไปสั่งให้เขาเป็นอย่างนั้นไม่ไปสั่งให้เขาเป็นอย่างนี้ เรียกว่าปฏิปทา ดูภาวะที่เกิดของจิต ดูภาวะอารมณ์ที่เกิดดูภาวะอารมณ์ที่กระทบ ดูรูปนามที่กระทบกับอารมณ์ ดูอารมณ์ที่ไปกระทบรูปนามทั้งภายนอกและภายใน ดูเข้าไปให้ถึงแก่นแท้ๆแห่งอารมณ์ ตรงเนี้ย มันกำลังสบายภาวนานิ่ง พอมีเสียงกระทบแป๊ก จิตกระเจิงหรือจิตไม่พอใจ ตรงนี้ต้องปรับทันทีเลยโอ้ ถ้าปฏิปทาก็จะปรับโอ้ธรรมชาติธรรมดาแผ่เมตตาจบลง หรือได้ยินแป๊กจบลงไม่มีจิตปรุงแต่งไม่ฟุ้งซ่าน นั่นคือภาวะจิตที่เป็นปฏิปทา มันสละและสลัด อารมณ์ที่ไม่พึงปรารถนา อารมณ์ที่มันคอยจดจ่อต่อเนื่องแต่ไม่เคร่งเครียดเคร่งครัด มันจะคอยประคองอารมณ์นี้ไว้ อุปมาเหมือนดังชายหนุ่มผู้อุ้มบาตรใส่น้ำมันที่ร้อนอยู่ ไม่ให้กระชอกออกมาถูกตนเอง ชั้นใดก็ชั้นนั้น ท่านว่าเหมือนกับชาวนากับงูเห่าที่ประคองกันอยู่ ตรงนี้แหละคำว่าชาวนากับงูเห่า อันตราย ตราบใดถ้าอารมณ์มันไม่มีสติประคอง มันก็จะฉก ตัวเรา ฉกจิตของเราให้หลุดตกลงไปเลย สุดท้ายจะไล่ฉกคนอื่นอีก ให้เกิดความไม่พอใจเกลียด เปลี่ยนวิถีจิตไปอย่างแรง ไปสู่หกเหวเลย ตรงนี้แหละ เป็นภาวะที่ลอยต่อที่สำคัญ จะก้าวพ้นหรือจะล่วงลง โยคีต้องประคองสติ ประคองจิต ประคองสมาธิประคองอารมณ์ ไม่อารมณ์มันรั่วไหลออกไป ถ้ามันรั่วไหลออกไปมันก็ล่วงตุ้มไปเหวเลย ไปสู่เหวไปสู่ทางต่ำ แต่ถ้ามันประคองได้ มันก็เดินข้าม โอคะในเบื้อง